สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับหลังจากที่เราปล่อยไรแดงแม่ไรแดงนะครับที่มีลูกอยู่ที่หลังเนี่ยจำนวนสองแม่ลงไปนะครับผ่านมาหนึ่งวันเต็มๆเรามาดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะเพื่อนๆก็น่าจะเห็นอยู่นะครับว่าตัวที่ตอมไฟอยู่นะครับ นี่ตัวที่ตอมไฟอยู่เนี่ยคือตัวแม่ของเขานะครับยังอยู่นะตอนนี้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็อีกตัวอยู่มุมไกลสุดนู่นเลยนะครับนะนู่นเลยนะครับอ่าตัวนั้นคือตัวแม่อีกหนึ่งตัวนะครับแล้วมาดูผลลัพธ์กันครับหลังจากที่ผ่านไปเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะฮะเพื่อนๆจะเห็นว่า ไรแดงให้ลูกแล้วนะครับตอนนี้นะผ่านมาหนึ่งวันแสดงว่าอยู่ ไข่เขาแก่เต็มที่แล้วนะตอนที่เราแยกเขาออกมาสองตัวนะครับตอนนี้เนี่ยนับได้ประมาณยี่สิบตัวนะเพื่อนๆอยากจะลองนับดูก็ได้นะครับตอนนี้เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามีตัวเล็กๆยุบยิบยุบยิบอยู่นะครับนี่นะฮะ อาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าจะพยายามซูมให้ดูนะครับอ่าตัวแม่เขาอยู่ด้านล่างเนาะแล้วก็ตัวลูกเนี่ยเขาพยายามจะวิ่งหาแสงตอนนี้เนี่ย นับได้ประมาณยี่สิบตัวนะมหัศจรรย์มากเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆผ่านไปแค่หนึ่งวันเท่านั้นเองนะครับไรแดงสามารถให้ลูกออกมาเป็นตัวนะครับหนึ่งแม่ได้เกือบสิบตัวเลยนะครับนะมีสองตัวในนี้นะฮะเพราะงั้นเนี่ยอัตราการขยายตัวของไรแดงมันถึงขยายตัวได้เร็วนะครับเพราะว่าหนึ่งแม่เนี่ยสามารถให้ลูกได้จำนวนมากนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาส่องดูใกล้ๆกันนะครับว่า ตอนนี้แม่ของเขาหลังจากที่ให้ลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ยต่อไปจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ คราวนี้เรามาลองดูใกล้ๆกันนะครับจะเห็นว่าตัวอ่อนของเขาเนี่ย ยังตัวเล็กๆอยู่เลยนะครับเพื่อนๆก็ลองดูนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวรอดูแม่ของไรแดงนะครับว่าตอนนี้เนี่ยลักษณะของไข่ที่หลังของเขาเป็นยังไงนะครับมีไข่หรือมีตัวอ่อนอยู่ที่หลังนะฮะหลังจากที่เขาได้ปล่อยลูกออกมาอ่าออกลูกออกมาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆมารอดูกันนะครับเขาจะผ่านมาให้เราเห็นไหมเนาะนะครับมาลุ้นกันอ่ามาแล้วนะฮะเห็นไหมครับลักษณะหลังของเขาเนี่ยยังเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวๆนะฮะอันนั้นคือไม่ใช่ไข่นะครับอยู่ที่หลังเขาเป็นตัวอ่อนนะอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลองดูสิครับเนี่ยหลังจากที่เขาปล่อยมาแล้วเนี่ยต่อแม่เนี่ยประมาณสิบตัวสิบลูกนะครับลูกสิบตัวเนี่ยยังมีไข่อยู่ที่หลังอีกเยอะเลยเหมือนกันนะครับนั่นหมายความว่าเขายังสามารถให้ลูกได้อย่างต่อเนื่องนะครับนี่นะครับ ก็แสดงว่าตอนนี้ไรแดงเขายังอยู่ในสภาวะที่เขาต้องการที่จะขยายจำนวนของลูกของเขาให้มีจำนวนเยอะขึ้นนะครับเพื่อนๆดูที่หลังของเขาตอนนี้ไม่มีจุดสีดำๆนะครับนั่นคือเขายังมีตัวอ่อนอยู่ที่หลังอยู่เลยนะฮะอ่ะเรามารอดูกันนะครับว่าผ่านไปอีกหนึ่งวันสองวันนะครับเรามาดูกันว่าจำนวนลูกของไรแดงเนี่ยเขาจะเติบโตขึ้นมากกว่านี้ไหมแล้วก็แม่ของไรแดงเนี่ยเขาสามารถให้ลูกได้อย่างต่อเนื่องเลยหรือเปล่านะครับแล้วหลังจากที่เขาให้ลูกจนหมดแล้วเนี่ย เขาจะมี ช่วงที่เขาพักตัวไหมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะมีไข่หรือเปล่านะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังอยากรู้นะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันนะครับอ่าตอนนี้จะเห็นว่า ลูกของไรแดงมีจำนวนปริมาณหนึ่งเลยนะครับแล้วก็แม่ของไรแดงเนี่ยมาตอมไฟอยู่นี้นะครับเขายังมีลูกไรแดงอยู่ที่หลังอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาติดตามพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะครับว่าปริมาณของไรแดงเนี่ยจะเพิ่มเติมมามากน้อยสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ลูกที่หลังเนี่ยจะหายไปเยอะไหมนะครับนะเดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ